สวัสดีครับขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปกลับมาอีกครั้งครับกับดาบ ของพ่อกัวเนี้ยวนะครับยอดฝีมือของจังหวัดลำปางนะครับผมครับก่อนอื่นฝากติดตามเพจของเราด้วยนะครับขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปแล้วก็ช่อง YouTube ของเราขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปชื่อเดียวกันนะครับหรือถ้าอยากสอบถามด่วนโทรมาได้เลยที่ 086-425-9942 ครับวันนี้เราก็กลับมาแบบเดิมครับมาให้ดูดาบของพ่อกัวเนี้ยวซึ่งเป็นดาบ นี่ทรงใบข้าวล้านนานะครับ อันนี้ความยาว 19 นิ้วนะครับทำจากเหล็ก K990 จากเยอรมันนะครับแล้วก็ ปลอกเนี่ยทำมาจากไม้สัก นะครับแล้วก็ถักด้วยหวายอันนี้คือเป็นชุดหวายเขาเรียกดาบทรงใบข้าวล้านนาชุดเครื่องหวายนะครับ นี่ดูด้าม ถัก แบบละเอียดฝีมือแล้วก็อันนี้เป็นทองเหลืองนะฮะ ครับ ส่วนมันจะมีอีกชุดหนึ่งคือที่เป็นชุดทองเหลืองดาบของพ่อเนี้ยวเนี่ยมีทั้งหมดคือ เป็นทรงใบข้าว แล้วก็ ทรงเวียดแล้วก็ทรงหัวบัวนะครับ ทรงปลาหลดมีหมดนะครับถ้าสั่งทำได้ถ้าสั่งต้องการสั่งทำก็บอกได้เลยนะครับดาบของพ่อเนี้ยวเนี่ยมีทั้งหมด เริ่มต้นตั้งแต่ 12 นิ้วถึง 29 นิ้วนะครับ นะครับ มีทั้งหมด 12 นิ้วถึง 29 นิ้ว ทำจากเหล็ก K990 แข็งแรงแล้วก็มีความยืดหยุ่น ถ้าสมมุติว่า มีความบิดงอก็สามารถ ส่งกลับมาให้เรา แก้ไขได้นะครับ นี่ครับให้เราให้ดูเนื้อเหล็กกันใกล้ๆนะฮะ ความ ให้ดูสัน หนานะครับน่าจะเกิน 5 มิลแน่นอนครับ แล้วก็ไล่จากสันที่หนาแล้วก็เนี่ยฮะส่วนหนานะครับไปบาง นะครับ อันนี้เป็น 19 นิ้ว น้ำหนักดี นะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะครับที่สั่งเข้ามา เราจะทำคลิปจนกว่าจะมี ผู้ซื้อ จำนวนเพิ่มขึ้น อยากขายครับ นะครับก็ให้ดูเดี๋ยวเราจะรีบแพ็คส่งให้ นี่ก็เป็นจากเชือกแล้วก็มีผู้ แล้วจะบอกว่าถ้าต้องการ เขาเรียกอะไรอ่ะเสริมพุทธคุณกับดาบก็จะมีการตอกยัน ให้ที่ตัวดาบนะครับเป็นดาบสลีกันชัยครับพุทธคุณก็สามารถป้องกันพยันตรายจาก สิ่งลี้ลับ หรือป้องกันสิ่งที่มองไม่เห็นได้นะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไร เป็นสิ่งที่สืบทอดกันมาแต่โบราณโบราณนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ สามารถติดต่อแล้วก็สอบถามได้นะครับว่าต้องการให้ตอกหรือเปล่าก็ ผ่าน ฝีมือของพ่อโกเนียวเหมือนเดิมนะครับทุกอย่าง การจบดาบต้องผ่านฝีมือพ่อโกเนียวแล้วก็จะมีโค้ดนะครับให้ดูโค้ดอีกทีหนึ่ง ของพ่อเนียวของเราลำปางครับผม สุดท้ายนะครับก็อย่าลืมครับฝากกดติดตาม เพจแล้วก็ช่อง YouTube ของเราเหมือนเดิมครับขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปของเราจะ มีคลิปอะไรให้ติดตามก็ กดติดตามไว้ เราจะได้เห็นและได้ดูแล้วก็สอบถามกันนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามจนจบแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่สนับสนุนขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปมาโดยตลอดขอบคุณครับ โอเค